ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ หลาย ๆ คนกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการทำงาน มองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการหารายได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ มีคนสนใจ มีคนคิดถึง หลาย ๆ คนรู้สึกเบื่อเบื่อเบื่อปัญหา เบื่อสิ่งรอบข้าง อยากจะหนีไปบวชชีพราหมณ์ อยากจะไปจำศีลภาวนาหรือไปทำสมาธิ ระวังปัญหาสุขภาพ มีโอกาสได้ไปพบหมอพบพยาบาล หลาย ๆ คนกำลังมองหางานอยู่กำลังคิดเรื่องงานนะคะ จะหางานที่ไหนนะคะ อยากจะหารายได้เพิ่ม หาช่องทางใหม่ ๆ ในการทำงาน หาช่องทางใหม่ ๆ ในการสร้างรายได้ ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือใครรองานอยู่มีโอกาสได้งาน ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตาม มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง รายจ่ายเยอะนะคะ แต่คุณหาเงินเก่ง ระวังปัญหาสุขภาพ กรดไหลย้อน ปวดท้องนะคะ ปวดท้องนะคะ กรดไหลย้อนกระเพาะอาหารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังหกล้ม ระวังปัญหาเกี่ยวกับก้อนเนื้อในร่างกายนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายนะคะ เกิดขึ้น สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีขาว สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 982 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ